สวัสดีค่ะ Listen to May Podcast วันนี้ episode ที่ 44 หัวข้อ 3 Passive Income ทำเงินทุกเดือน ซึ่งก็จะเป็นหัวข้อที่ไม่ได้รวมธุรกิจสมุดโน้ตนะคะ ก็จะมีวิธี ใน 1 ใน 3 วิธีนี้ก็จะเป็นแบบต้องมีเงินลงทุนอีก 2 วิธีก็ใช้เวลาทำสำหรับคนที่งบน้อยหรือว่าไม่ต้องการลงทุนนั่นเอง วิธีแรกเลยก็คือ dividend investing ก็คือซื้อหุ้นที่จ่ายเงินปันผลหุ้นนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศถ้าอเมริกานี่ส่วนใหญ่จะทุก 3 เดือนก็บางประเทศ ก็จะมีทุก 6 เดือน แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่จ่ายเงินปันผลทุกเดือนนะคะ สาเหตุที่ นำ dividend investing วิธีนี้มาฝากก็เพราะว่า เมื่อเดือนเพิ่งจะได้รับเงินปันผลหุ้นแบบรายเดือนเป็นครั้งแรกก็คิดว่ามาแบ่งปันกัน ทีนี้คุณจะซื้อหุ้นไหนจะซื้อที่ไหนมีคนส่งข้อความถามมาว่าต้องการซื้อหุ้นซื้อที่ไหนก็ไม่สามารถแนะนำได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วก็คนที่ติดตาม ก็ไม่ว่าจะทาง YouTube Podcast หรือว่า Facebook หรือทางโรงเรียนออนไลน์ก็มาจากมากกว่า 20 ประเทศทั่วโลกค่ะ เกิดว่าคุณสนใจ ก็คิดว่าคงจะหาข้อมูลเองได้ไม่ยาก ก็ไม่ได้เป็น financial advisor นะคะ ก็คือมาแบ่งปันความรู้กันก็ว่าคุณสนใจก็นี่ค่ะ dividend ก็ซื้อหุ้นที่จ่ายเงินปันผลหุ้นเป็นรายเดือนนั่นเอง ซึ่งจะต้องมีเงินทุนนะคะ วิธีนี้ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็ไม่ต้องลงทุนก็คือทำเงินจาก YouTube วิดีโอค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่า Channel อย่างยกตัวอย่าง Channel เมเทเลก็จะมีโฆษณาถ้าเกิดว่าคุณ สนใจวิธีนี้ก็ คุณจะต้องมีภายใน 12 เดือน จะต้องมีคนดูวิดีโอของคุณมากกว่า 4,000 ชั่วโมง แล้วก็ต้องมี subscribers มากกว่า 1,000 คนภายใน 12 เดือนก็สามารถที่จะ แล้วก็สมัครรับสมัครเพิ่มโฆษณาเรียกว่า Google AdSense แล้วก็ทาง YouTube เขาก็จะใส่โฆษณาโดยอัตโนมัติ ก็จะวิธีนี้ก็จะได้รายเดือนทุกเดือนค่ะ ได้เงินสร้างรายได้ passive income ไม่ต้องลงทุนก็ถ้าคุณไม่มีทุนก็ต้องลงแรงใช้เวลาค่ะ วิธีที่ 3 ก็คือ โปรโมทสินค้าซึ่งเป็น affiliate marketing ซึ่งเรียกว่า recurring commission คือได้เงินทุกเดือนทุกเดือนค่ะ ก็โปรโมทสินค้าสมมติว่าที่จะเป็นประเภทที่ลูกค้าจ่ายรายเดือนค่ะตราบใดที่ลูกค้าไม่ยกเลิกเป็นสมาชิกคุณก็จะได้รับเงินทุกเดือนทุกเดือน ซึ่งหนึ่งใน สินค้าที่เมย์โปรโมทเนี่ยโปรโมทแต่เดือนเมษาเดือนพฤศจิกาปี 2019 จนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ 19 20 ประมาณ 2 ปี 2 ปีกับอีก 3 เดือนแล้ว ก็นี้ก็ได้ทุกเงินทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เงิน แล้วก็ถือว่าเป็น Passive Income ที่ดีมากๆ แล้วก็เฉพาะสินค้านี้นะคะได้คอมมิชชั่นโดยเฉลี่ย 2,500 บาทต่อเดือน ก็เป็นแค่หนึ่งในสินค้าที่โปรโมทนะคะ ก็แนะนำกับคุณสนใจก็ไม่ต้องมีเว็บไซต์ก็คือไม่ต้องมีสินค้าของตัวเองโปรโมทสินค้าของคนอื่นเรียกว่า affiliate marketing อาจจะว่าอ๋อไม่เห็นจะเยอะเลย 2,500 บาทต่อเดือนแค่นั้น แต่ถ้าคุณคิดเป็นปีก็ 30,000 บาท แล้วนำเงิน 30,000 บาทไปลงทุนซื้อหุ้น สมมติว่าให้ return ผลตอบแทน return เนี่ย 5 ปีอย่าง Tesla ก็ 1,700% ถ้าเป็น AMD ก็ 900%ในช่วง return 5 ปีที่ผ่านมา นี้เพื่อง่ายกับการคำนวณแล้วก็ค่อนข้างจะ conservative ก็คิดเป็น 10 1,000%หรือ 10 เท่า แล้วก็นำเงิน 30,000 บาทเนี่ยไปลงทุน รอก็คือในผลตอบแทนก็คือซื้อหุ้นไว้แล้วก็เก็บไว้ 5 ปีเนี่ย ถ้าสมมติว่า return ที่ได้ภายใน 5 ปีเนี่ย ให้ return 1,000%หรือ 10 เท่า ก็เงิน 30,000 บาทก็จะเปลี่ยนเป็น 300,000 บาท ก็ให้คิด ให้ไกลอะค่ะ ไม่ใช่คิดว่าอ๋อแค่ 30,000 เอง แต่ถ้าคุณนำเงินไปลงทุนเงิน 30,000 บาท ก็จะเพิ่มมูลค่าเป็น 300,000 บาทในอีก 5 ปี ก็ยกตัวอย่างหนึ่ง ทีนี้กับว่าคุณสนใจวิธีทำเงินโดยเฉพาะ affiliate marketing คอร์ส3วิธีนี้มีคอร์สที่สอนคอร์สเดียวนะคะ แล้วก็คอร์ส Faceless YouTube ก็ยกเลิกไปเพราะว่าจำนวนคนเรียน ขั้นต่ำไม่ตรงกับที่ตั้งไว้อะค่ะ ก็ไม่คุ้ม ถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็ affiliate marketing ก็เฉลี่ยที่ทำเงินได้ก็ 5 หลักค่ะ แต่ถ้าคุณสนใจจะทำเงินทุกเดือนทุกเดือนก็โปรโมทสินค้าที่ลูกค้าจ่ายสมาชิกตราบใดที่ลูกค้าเป็นสมาชิก ไม่ยกเลิกคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทุกเดือนทุกเดือนก็นำเงินที่ได้ไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นตามสื่อว่าคริปโตซื้อหุ้น real estate อสังหาริมทรัพย์ ทีนี้คอร์ส Easy Affiliate Marketing สำหรับเดือนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เดือนกุมภา ก็ปี 2022 คือว่าคุณสมัครเรียนคอร์สตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนก็ได้รับส่วนลดค่ะ ราคาปกติ 4,399 บาทก็เหลือเพียงแค่ 3,599 บาทเท่านั้น ก็รับส่วนลดถึง 800 บาทด้วยกันนะคะ นานๆก็จะจัดโปรโมชั่นที่เกิดว่าคุณสนใจก็อย่าพลาดเด็ดขาด ลิงก์จะอยู่ใน description นะคะ ก็ recap นิดนึง 3 วิธี3 passive income ทำเงินทุกเดือนที่แรกก็คือ dividend investing ก็ซื้อหุ้นที่จ่ายเงินปันผลหุ้นทุกเดือนทุกเดือน วิธีที่ 2 ก็คือตั้ง YouTube Channel ของตัวเอง แล้วก็ทำเงินจากโฆษณา AdSense วิธีที่ 3 ก็เป็น recurring commission จากการโปรโมทสินค้าคนอื่น จากการทำธุรกิจ affiliate marketing ค่ะ ก็หวังว่า คลิปเสียงคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในกันหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ